แต่ว่าเรายังอยู่กันแค่คอนพี่เบาเลศไปติดตามผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านก็ได้นำคณะไปถวายราชสักการะพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ผู้สร้างเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ โดยนายไกรซ่อนวิสิตวงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านก็เป็นประธานพิธีถวายราชสักการะพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่อนุสาวรีย์พระเจ้าศรีธรรมโศกราชส่วนศรีธรรมโศกราชอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะถวายผ่านพุ่มดอกไม้แล้วก็กล่าวถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่
ครับ
11 เมษายนของทุกปีนี่แหละค่ะเป็นวันคล้ายวันประดิษฐานพระราชานุสาวรีย์พระเจ้าศรีธรรมโศกราชซึ่งทางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็กำหนดให้เป็นวันพระเจ้าศรีธรรมโศกราชก็ได้มีการเริ่มจัดพิธีถวายราชสดุดีตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมาเลยค่ะ
ครับผมพระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะครับเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปัทมวงศ์นะครับมามีชื่อเสียงอย่างมากในบรรดาเจ้าเมืองในคาบสมุทรไทยทรงสถาปนาระบบการเมืองการปกครองในรูปแบบธรรมราชานะครับทรงพระปรีชาสามารถเป็นราชาผู้ทรงธรรมทรงสร้างพระบรมธาตุเจดีย์อันนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเป็นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชและได้มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่หาดทรายแก้วนะครับซึ่งเป็นที่เลื่อมใสของ
ค่ะ
พุทธบริษัทที่ลั่งไหลมารวมบูชาสักการะกันอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ได้ส่งถวายผ้าพระบฏนะครับซึ่งเป็นที่มาของประเพณีแห่ผ้าขึ้นถาดสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับอีกทางยังเป็นผู้สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับที่ถือเป็นพระเกียรติคุณแก่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้นมานะครับนะนี่เป็นประวัติบรรพบุรุษนะครับของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชที่ยิ่งใหญ่ในอดีตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม